รุ่น เดี๋ยวๆๆกับพาไปยามเบ็ดตอนกลางเว้นนะครับ ฟังหันไปยามหม่องหนึงโอ้ยอ้าวผู้ใด ปลาเข็งยังติดเบ็ดเน่าตายแท้นี่ตายแล้วพี่น้อง มันเสด็จขึ้นมาที่จังใด พยายาม มื้อเช้านี่ยามบ่ได้เลยพี่น้องนะครับบางเที่ยงนี่ไปยามโอ้เบ็ดลา มันดึงจนล่าเบิดนะครับใส่หมากเบ็ดมันน้อยนะครับ แนะนำนะครับผมแต่ใส่ปลาคอเหยื่อปูนี่ เบ็ดห้ามน้อยเด็ดขาดนะครับ <laughs> จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเบ็ดห้ามเล็กนะครับเบ็ดน้อยเมื่อใดนะครับผม จะบ่ได้โตนะครับแล้วก็เฮ็ดให้ปลาเจ็บนำนะครับปลาเจ็บแล้วก็ อ่า มันก็รักษาโตเนาะกับบ่ค่อยดีครับนะครับมันหลุดไปมันก็เจ็บอ่ะนะครับ อ่า บางตัวอาจจะไปตายก็ได้นะครับนะ แนะนำให้ใส่เบ็ดดวงใหญ่ๆจักหน่อยนะครับเหยื่อปูนี่โอ้ นะครับจากประสบการณ์ของผมบอกว่านะครับสำหรับคน มือใหม่เนาะนะครับ <laughs> ผมเนี่ยมือใหม่ นะครับเอาเบ็ดดวงน้อยๆไปใส่นะครับ เคยใส่แต่เหยื่อเดียนหลายไปใส่เหยื่อปูแบบนี้ว้าวพี่น้อง ถือบักมีแต่บักซ้ำแขนซ้ำแขนมาเลยโอ้สะอ่อนได้นะครับเดี๋ยวมายามเบิ่งนะครับนั่นสิได้บ่เนี่ย ใส่แหว่งแต่มื้อเช้าเนี่ย จะสิเป็นจังไดดอกน้ำคือแห้งแท้ แห้งไฟแท้มัน เออเออพี่น้องโอ้ย มาได้เอาพี่น้องพี่น้องพี่น้องจมมิดมิดเลยพี่น้องนั่นนั่น โอ้ยว่าแต่สิบ่มานพี่น้องเอ้ยนั่นนั่นนั่นปลาคอปลาคอ เอานี่นี่ เอาแล้วเว้ย ขั้นแรกเลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องนะ พ่อซ้ำไหนนี่แหละพ่อพ่อปนอยู่ โอ้ยอย่าหักเลยฮะ อืม อู้ ได้อยู่พี่น้องเห็นบ่ตัวมัน โอ้เดี๋ยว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 ผมผมตกลงกับพี่น้อง โอ้ยโทรศัพท์หล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้จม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 ฉันจมเออ อ้าวพี่น้องเอ้ยหลุดซ้ำ เสียดายเด้หากินหัวมึงเอ้ย ตกน้ำซ้ำเบิ้ง พี่เปียกเบิดนี่ หาได้เหรอ โอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบ็ดดวงมันใหญ่หามใส่เด็ดขาดนะครับนี่ ดวงน้อยๆนี่ ประมาทโพดนะครับพี่น้อง นี่นะครับเบ็ดเนี่ย นี่โฟกัสเบิ้งโอ้ยเสียดายดิพอ อีแม่เอ้ยมันเก่าทำอะไรพี่น้องเบิ้งขึ้นสนิมแล้วไหมบ่ได้เปลี่ยน นี่ครับเบ็ดนะ โอ้ยตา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 ย โอ้ยตัวบักจังไงนึง ตกน้ำพร้อมหามเลยโอ้โห โอ้ยขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยข้านขึ้นเลยนี่ น้ำพอเพียงน้ำเพียงเอวนี่ หามเลย เอ้ยมุนไปคุย โอ้ย พยายามเดินเดินไหมพี่น้อง โอ้ยเสียดาย โอ้เสียดายนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อลง โอ้หลุดไปดิเมีย ตายสิดึงขึ้นมาสักไข่ หยุบหยาบหยุบหยาบอยู่โอ้ สูนให้ตัวของแน่ปะเนี่ย สูนแห้ง โอ้